พันตรีก็รู้สึกนอนไม่หลับใช่ไหมก็กลัวฮะเรื่องนี้ขณะเดียวกันเอ๊ะจะวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะเอา11คนนะฮะที่กระทืบน้องมาจ่ายเงินเยียวยาเดี๋ยวลองดูว่า11คนจะโผล่มาไหมคือเอางี้เลยสั้นๆเราเช็คไปยังผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ตั้งกรรมการสอบก่อนและเดี๋ยวขอให้เสร็จงานศพจะดำเนินการให้นี่แหละครับอ่ะคือบางทีเรื่องในค่ายทหารเนี่ยควรทำให้กระจ่าง
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงหัวค่ำวันนี้พันเอกสุวัฒน์เฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่39ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเนี่ย
อ๋อมาเลยเหรอ
มาหาคุณแม่แล้วก็มาคุยกับคุณแม่บอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วท่านมาเป็นประธานในพิธีสวดคืนนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ นี่
นี่คือบรรยากาศที่เจอกับคุณแม่ค่ะ
ตั้งกรรมการสอบเรียบร้อยแล้ว
เห็นว่าผู้ก่อเหตุ11คนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้มันเกิดเรื่องอะไรครับถึงได้รุมทำร้ายกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขอร่วมทำพิธีก่อนเนาะ
คือพันเอกสุวัฒน์เฉลิมเกียรติเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวยังไงวันเผาทางด้านของ
ผบ.จะเดินทางมา
ผบ.จะมาเองนะครับแล้วเข้าใจว่าเอ๊ะจริง11คนติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอจะมาได้เหรอ
11น่าจะเบิกตัวมาขอเรื่องเบิกตัวมาพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมาขอขมานะคะแล้วก็มาเยียวยา
อ๋อ คือโดยหลักอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเพราะถ้าเป็นชาวบ้านติดคุกปกติเนี่ยเบิกไม่ได้นะฮะมางานศพนะฮะถ้าไม่ใช่งานศพพ่องานศพแม่เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้บอกว่าจะเอา11คนมากราบศพน้องอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูต่อไปพรุ่งนี้จะตามต่อให้ด้วยนะฮะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งฮะน้องกอย่า